แล้วเต่าต้องตัดเล็บเหมือนอีกัวน่าไหม
เต่าไม่ต้องตัด
นะคะเรากำลังจะ ลงอ่าง เรามาดู อ่างของเราในวันนี้
นะครับผมวันนี้เราสั่งอ่างจาก
อ่างจากุชี่
Shopee
รุ่นสั่งทำพิเศษ
นะครับเดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาลงอ่างกันนะครับผม นะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะมาลงอ่างกับเต่าซูคาต้ากันดีกว่านะครับผมน้องๆเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมว่า
โอ้โห
เราลงอ่างกับเต่าซูคาต้าวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับผมน้องๆฮะไป ลูกบอกกัน
<laughs> โอ้ยดู นี่นะฮะ เต่าเออเต่า ตอนนี้มีมี่กำลังกินข้าวอยู่ และมีมี่ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าตัวเองจะต้อง ได้ไปเล่นน้ำที่อ่างจากุชี่ รุ่นสั่งทำพิเศษ เติมน้ำสิ เติมจ้ะ นี่
โอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะพามีมี่นะครับผมอ่ะ ไปลงอ่างกันนะครับผมน้องๆนะฮะอ่างของเรากำลังส่งมาวันนี้เลยนะครับผมตอนช่วง ประมาณบ่ายค่อนเย็นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเอามิมี่ไปลงอ่างกันนะครับตอนนี้ก็ มิมี่ก็สิบสามนิ้วนะครับเกือบสิบสี่นิ้วแล้วตัวใหญ่มากเลยนะครับผมน้องๆฮะก็ค่อนข้างที่จะมอมแมมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะ ลงอ่างกับเต่าซูคาต้านะครับผมน้องๆนี่ นะฮะ เออ เย็น อ่ะ การอาบน้ำให้เต่าซูคาต้านะครับผมน้องๆฮะ ไม่ต้องใส่น้ำแบบว่าอ่าเยอะมากนะครับผม เอาแบบว่าให้มันปิ่มๆกระดองหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็จะมาอาบน้ำนะฮะ ใครมีแบบว่าแปรงอ่อนๆนะครับผมน้องๆอ่าใช้แปรงอ่อนๆได้จริงๆเราใช้แปรงขัดพื้นก็ยังได้แต่ที่มันเป็นพลาสติกนะไม่เอาที่มันเป็นทองเหลืองนะน้องๆนะฮะก็ สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ นี่ รอบก่อนเนี่ยนะครับผมน้องๆครับพี่เคยถ่ายรูปของมีมี่นะครับผมแช่กะละมังอยู่นะครับน้องๆเขาบอกว่าเปลี่ยนกะละมังให้ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกะละมังแบบกะละมังเล็กมากอ่ะมันมันก็ไม่ได้เล็กมากหรอกนะครับผมมันเป็นกะละมังแบบใช้แหละแต่ว่า มีมี่มันตัวโตมากนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอเติมน้ำให้เต็มก่อนนะนะครับเอ้ยให้เต็มไปว่าให้มันได้ระยะก่อนนะครับ นะครับผมน้องๆฮะการที่จะเอาเต่าซูคาต้านะครับผมมาอาบน้ำหรือว่ามาแช่น้ำเนี่ยนะครับผมน้องๆ อย่านะครับผมใส่น้ำเข้าไปเยอะเกินไปนะครับผมเพราะว่าเต่าของเรามันเป็นเต่าที่อยู่ในแถบอาค่อนทะเลทรายนะครับผมน้องๆฮะก็ มันจะจมน้ำตายได้นะครับผมมันเป็นเต่าบกนะน้องๆเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยใส่น้ำแค่ประมาณชายขอบกระดองนะครับผมชายขอบกระดองอยู่ตรงไหนนะครับก็ จากขาของเขานะครับผมมาถึงตรงขอบกระดองตรงนี้ก็พอนะครับผมหรือเอาขึ้นมาอีกนิดนึงก็แล้วแต่แต่อย่าอย่าเกินอย่าเกินครึ่งตัวนะครับเพราะว่าอาจจะทำแบบว่าให้เขาเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตได้นะครับผมน้องๆนี่เห็นไหม ลงน้ำแป๊บเดียว ขุ่นแล้วเนี่ย นะฮะก็อาบน้ำเต่านะครับ เราสามารถขัดกระดองของเต่าซูคาต้าได้นะครับผมน้องๆ ซึ่งกระดองของมันก็ อ่า ซึ่งกระดองของเต่าซูคาต้าเนี่ยนะครับผมชั้นผิวข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นชั้นที่ว่าเอาไว้ป้องกันนะครับผมอ่าป้องกันสิ่งที่จะมาทำร้ายเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถขัดได้มันไม่ได้บอบบางนะครับผมมันมีเส้นประสาทไหมมันมีนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ไปเคาะไปทุบเขาเราก็สามารถขัดทำความสะอาดได้เนาะนะครับก็ ค่อยๆทำนะครับแต่อย่าเอาแปรงทองเหลืองขัดแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสปานะฮะ นี่เออ มันไม่ใช่เป็นการทารุณสัตว์นะน้องๆครับ อยู่ได้สบายมาก นะฮะเดี๋ยวสักพักเขาก็จะมีการขับยูริกออกมานะครับเออมีการขับยูริกขับอึออกมาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะโล่งละนะครับผม นี่ อ่าข้อควรระวังนะครับผมอย่าแบบว่าไปใส่แชมพู นะครับไม่ว่าจะเป็นแชมพูหมาแชมพูแมวหรือว่าแชมพูคนเนี่ย อย่าเอามาใส่กับเต่าซูคาต้าเด็ดขาดไม่ว่าเต่าซูคาต้าเต่าออลิเกเตอร์เต่าอัลราบ้าอะไรพวกนี้ก็อย่าเอามาใช้นะครับผมมันคนละประเภทกันนะครับ นี่ ชุ่มฉ่ำกันเลยนะฮะสำหรับฤดูร้อนนี้
เดี๋ยวเลงอะไร อุ้ยมันเลงอะไรอ่ะ โอเค ล้างตูด มันมีน้ำยาอาบน้ำเต่าไหม
น้ำยาอาบน้ำเต่าไม่มี
อ๋อ
ก็น้ำเปล่านะครับเป็น อะไรที่ดีที่สุดละนะครับเสร็จแล้วปุ๊บอาบน้ำเพื่อตัวเขาแห้งก็จะ ใครที่อยากให้กระดองเขามันๆเงาๆก็อาจจะลูบน้ำมันมะกอกนะครับ บางๆได้นะครับ
แล้วเต่าต้องตัดเล็บเหมือนอีกัวน่าไหม
เต่าไม่ต้องตัดเล็บของเต่า มันเป็นเล็บที่ค่อนข้างสั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเลี้ยงแล้วก็มันมีพื้นปูนบ้างอะไรบ้างให้เดินบนพื้นปูนเนี่ยก็ อ่า เล็บของเขามันก็จะสึก ออกไปเองนะครับอืม นี่เห็นไหมแป๊บเดียวคือน้ำแบบว่าดำปี๋แหละนะครับเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนทิ้ง ผมน้อยฮะก็สำหรับฤดูร้อนนี้นะครับผมก็มันดูแลนะครับผม สัตว์เลี้ยงของเราให้ดีนะอย่าให้มีอาการฮีทสโตรกนะครับผมหรือว่าลมแดดนั่นเองนะครับผมก็อาจจะแบบว่า จับแช่น้ำบ้างอะไรบ้างแต่แบบว่าอย่าร้อนร้อนจัดแล้วก็มาจับแช่น้ำนะฮะสัตว์ของเราอาจจะช็อกตายได้เนาะก็ยังไงนะครับผมก็หน้าร้อนนี้เราก็ผ่านไปให้ได้นะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับเล่นน้ำต่อแล้ว